กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับใกล้วันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับเลขปู่พญาเต่านะครับ เลขปู่พญาเต่านะครับให้มานะครับท่านผู้ชม 256 462 579 493 551 อีกรอบนะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม 256 462 579 493 551 นะครับ2ตัวนะครับ78 78 78นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขปู่พญาเต่านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวให้มานะครับ973 943 027 418 973 943 027 418 2ตัวนะครับ37 76 72 37 76 72นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 นี้นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับ พระนาง เรือล่มนะครับพระนางเรือล่มนะครับให้มานะครับ214 658 958 742 214 658 958 742นะครับ พระนางเรือล่มนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับเจ้าพ่อดงภูดินนะครับ เจ้าพ่อดงภูดินนะครับให้มานะครับ554 860 755 435 083 076 554 860 755 435 083 076นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเจ้าพ่อดงภูดินนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆ ทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ